พูดถึงของงานเทศกาลสงกรานต์นะครับ ททท.จัดงานเทศกาลสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมภายใต้วิถีใหม่ New Normal นะครับต่อยอดสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวยอดนิยมครับนายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกล่าวว่าปีนี้นะครับททท.ได้มีการสนับสนุนจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่เอกลักษณ์ทั่วประเทศครับมีที่ไหนกันบ้างหนึ่งเลยคืองานที่ไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์นะครับณศูนย์การค้าไอคอนสยามกรุงเทพมหานครจัดตั้งแต่วันนี้เลย แปด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ต่อมาคืองาน Water Festival เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยใน หก จังหวัดมี หนึ่ง กรุงเทพ สอง เชียงใหม่ สาม ลำพูน สี่ อุดรธานี ห้า ขอนแก่นและ หก ภูเก็ต ทั้ง หก ที่จัดช่วง สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนครับรวมถึงมีงานประเพณีสงกรานต์พระประแดงโอ้โหอันนี้ขึ้นชื่อเลยที่จังหวัดสมุทรปราการครับก็คือจัดหลังสงกรานต์ผ่านไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ เมษายนครับหรืองานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวอันนี้ที่ขอนแก่น
อืม
สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนงานประเพณีแห่ดอกไม้ท้ายสงกรานต์และของดีตำบลเจ็ดเสมียนจังหวัดราชบุรี ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายนนะครับทุกๆงานที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับมีการจัดงานที่มีการปรับแผนให้สอดคล้องโดยเฉพาะเคร่งครัดกับมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเน้นนำเสนออัตลักษณ์ความเป็นไทยผ่านคุณค่าของวัฒนธรรมเป็นการแสดงท้องถิ่นนะครับมีโขนดนตรีร่วมสมัยนะครับแล้วก็มีโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารท้องถิ่นที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่และเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยววิถีใหม่ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยที่มีการจัดกิจกรรมรับปีใหม่สะท้อนอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนะครับอาทิกิจกรรมน้ำทิพย์ปีใหม่เมืองเจียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับจัดวันเดียวนะฮะสิบสองเมษายนกิจกรรมสรงน้ำพระธาตุเชิงชุมที่นครพนมจัดนะครับถึงวันที่สามสิบเมษายนคือทั้งเดือนนี้เลยงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางอันนี้จัด
ค่ะ
สิบถึงสิบหก เมษายนงานย้อนอดีตมหาสงกรานต์กรุงเก่าสุโขทัยอันนี้จัด สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนครับสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแล้วก็อย่าลืมว่าเคร่งครัดในมาตรการของการป้องกันด้านโควิด สิบเก้า นะครับหรือมาตรการด้านสาธารณสุขส่วนบุคคลด้วยเหมือนกันนะครับ